รู้เลยและนี่อำเภอหนองบัวแดงแต่อำเภอแห่งนี้มีแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์มากกว่าสามสิบห้าแหล่งซึ่งนี่คือความภาคภูมิใจผมถามว่าถ้าเขายึดหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างเดียวบ้านเขาไม่มีอะไรเลยนะฮะ แต่ถ้าเขายึดหลักฐานทางโบราณคดีเขาคือจุดเริ่มต้นของคนชัยภูมิที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกว่างานโบราณคดีต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะในท้องถิ่นหรือในชุมชนก็แล้วแต่เรามีนิทรรศการท้ายที่สุดแล้วเรามีการบริการวิชาการทำนิทรรศการคืนให้กับโรงเรียน นะครับ
เดี๋ยวต้องต้องขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงครับ
นี่
ตรงเนี้ยเขาลักลอบขุดหาลูกปัด นะครับ แล้วก็มีคนมาแจ้งเรา เราก็ไป ทำหน้าที่อะเนาะพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ไปห้าม ห้ามไปห้ามมาก็คิดว่า อ่ะงั้นก็ขุดค้นดูแล้วกัน แล้วก็บอกเขาว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดการค้นหาลูกปัดก็ แทบจะไม่มีแล้วนะครับ แล้วเขาเข้าใจในความสำคัญ แล้วก็โบราณวัตถุที่เขามีอยู่เนี่ยเขาก็เก็บเอาไว้ แล้วก็พยายามรักษา อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการค้นพบเนี่ยเขาก็จะแจ้งเรานะครับ แทนที่เขาจะเก็บเอาไปขายเนี่ยเขาก็จะมาแจ้งที่ที่สำนักศิลปากรให้ไปช่วยดูให้หน่อยว่ามันคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับเรา ซึ่ง จากแหล่งที่เขาเคยลักลอบขุดเนี่ยเราปรากฏว่ามัน การการที่ลักลอบหาลูกปัดเนี่ยมันแทบจะไม่ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราเราทำงานวิชาการแล้วมันมันได้ผลกลับไปสู่ชุมชนด้วยครับ
ไฟล์นิทรรศการเนี่ยนะครับเราก็บอกตามตรงว่าเรามีปัญญาทำแค่ชุดเดียวเพราะว่าใช้เงินแผ่นดินทำ แต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ได้คือไฟล์ใครจะมีศักยภาพไปปริ้นเป็นแค่ไวนิลธรรมดาใครจะไปปริ้นเป็นสติกเกอร์แปะพาสวูดแล้วแต่ท่านแต่เราได้คืนข้อมูลให้กับท่านบนพื้นฐานของงานโบราณคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เป็นที่ประเคียบครับของคุณนภศร มีอะไรจะเล่าไหมฮะ
ก็ก็เป็นที่ที่
อีกหนึ่งแหล่งที่
อ่า
รับแนวคิดเรื่องว่าเออเราต้องทำองค์ความรู้ทำนิทรรศการเพื่อทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาค่ะ
คือกลายเป็นว่าภาพเราชัดขึ้นพอปีที่แล้วเนี่ยเราล่อนหนังสือไปที่สำนักงานเขตพื้นที่ประถมมัธยมเพื่อให้เขาแจ้งเวียนโรงเรียนในสังกัดและเขาก็มาเยี่ยมชมมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ก็แล้วกันของสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาว่าถ้าจะมีการดำเนินงานทางวรรณคดีต้องแจ้งเวียนโรงเรียนด้วยเพื่อที่เขาจะพาเด็กเข้ามาเรียนรู้นะครับ
คือตรงตรงเนี้ยเขาไม่มีคนเข้ามายุ่งนะครับเขากลัวผี พอเราเข้าไปเนี่ยแล้วเห็นเราวางเชือกขาวๆแล้วเขาก็นึกว่าเรามาไล่ผีนะ เออ
ครับอันนี้ก็จะเป็นไซต์ที่โนนพลลานนะครับก็ต้องขอบพระคุณทางสำนักข่าวมติชนนะครับที่ให้ความกรุณาที่จะเผยแพร่นะครับอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นแหล่งโบราณคดีที่เป็นแหล่งเรียนรู้เฉพาะกิจ